วิธีเตรียมตัวรับสิทธิ์คนละครึ่ง พลัส เตรียมตัวยังไงวันนี้เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยครับ เอาเริ่มแรกก่อนเลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีแอปเป๋าตังเลยนะครับ คุณจะต้องไปโหลดแอปเป๋าตังมานะครับ หรือถ้าเกิดว่าใครมีอยู่แล้วนะครับ แล้วยังไม่เคยเข้าไปในแอปเป๋าตังเลย หรือว่าไม่ได้ใช้มานานๆแล้วนะครับ คุณต้องเข้าไปอัปเดตแอปเป๋าตังของคุณให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เพื่อที่ว่าจะได้อัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุด พร้อมที่จะลงทะเบียนในโครงการคนละครึ่งพลัสวันพรุ่งนี้นะครับ หลังจากที่โหลดมาแล้วนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยลงทะเบียนเลยนะครับ หรือว่าเคยลงทะเบียนแล้ว แล้วลบแอปเป๋าตังทิ้งไปแล้วนะครับ คุณจะต้องเข้าไปลงทะเบียนอีกรอบหนึ่งโดยการใช้ข้อมูลเดิมนะ ใช้เลขบัตรประชาชน ใช้หมายเลขโทรศัพท์เดิม แล้วก็ใส่รหัสเดิมด้วยนะครับ แล้วก็สแกนใบหน้า ถ้าเกิดว่าสแกนใบหน้าได้ผ่านแล้วนะครับ ข้อมูลทุกอย่างจะกลับมาเหมือนเดิมเลยนะครับ อันนี้เป็นเคสของคนที่ลบแอปไปแล้ว หรือว่าไม่ได้ลงทะเบียนในแอปเป๋าตังนะครับ ก็ต้องเข้าไปลงทะเบียนใหม่นะครับ ส่วนใครที่ไม่ได้ใช้แอปเป๋าตังนานๆแล้วนะครับ ก็ให้คุณกดเข้าไปตามนี้ครับ รวมทั้งของคนที่ลงทะเบียนใหม่ด้วยนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้ใส่พินเข้าไป 6 หลักนะครับ ถ้าแอปใครที่เป็นเวอร์ชั่นล่าสุดแล้วนะครับ ตัวหน้าตาแอปเวลาที่ใส่รหัสเรียบร้อยแล้ว เข้ามาจะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ จะต้องขึ้นเป็นหน้า G Wallet แบบนี้นะครับ ถ้ายังไม่มี G Wallet อยู่แสดงว่าคุณยังไม่ได้อัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ เข้า G Wallet แล้วนะครับ ให้เข้าไปแตะที่หน้า G Wallet ครับ เมื่อเข้ามาที่หน้า G Wallet แล้วเรียบร้อยนะครับ ตัวหน้าแอปของคุณนั้นจะต้องมีโครงการคนละครึ่ง พลัสแบบนี้เพิ่มเข้ามานะครับ แล้วก็ให้เราแตะเข้าไปครับ จะต้องขึ้นไปแบบนี้นะครับ โครงการคนละครึ่ง พลัสยังไม่เปิดให้ลงทะเบียน ก็จะเริ่มลงทะเบียนเป็นวันพรุ่งนี้นะครับ วันที่ 20 เวลา 6 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มนะครับ ก็ถ้าขึ้นแบบนี้แสดงว่าคุณสบายใจได้เลยว่าพรุ่งนี้คุณเตรียมตัวที่จะกดเข้าไปเพื่อลงทะเบียนในโครงการคนละครึ่ง พลัส ได้แล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบฝากกดหัวใจกดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ